สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาบอกว่าเราอะซุ่มใช้สิ่งนี้นะคะกับต้นบอนสีกลุ่มนี้ของเรานะคะ สี่ห้า ต้นเนี้ยเราพยายามใช้นะคะเราคิดว่าเอ๊ะมันจะมีผลดีหรือเปล่า เพราะว่าเราได้ยินมาจากหลายๆท่านค่ะ อันนี้ก็คือ Silver Skin ก็คือ เยื่อหุ้มกาแฟนะคะที่เขาคั่วแล้วมันหลุดออกมาค่ะ เพราะมีคนบอกว่าไปใส่ต้นไม้เนี่ยต้นไม้จะงามมากๆเลยนะ ทางฟาร์มคุณแม่เป่งก็เลยได้ค่ะ ได้มาจากเพื่อนคนนึงนะคะ ที่เขาคั่วกาแฟค่ะ เราก็เลยเอามาลองใส่อย่างที่เขาบอกก็คือเอาไปใส่ที่กกเขานะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆเลย รดไปนะคะทุกๆวันทุกๆวันนะคะ จะบอกว่า มันมีผลดีจริงๆค่ะ ก็คือใบเขาจะสวยมากสีสดมากๆเลย เราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันเกิดจากไอ้ Silver Skin หรือว่ากากกาแฟเนี่ยเยื่อหุ้มกาแฟนี่หรือเปล่านะ แต่ว่ามันงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆงามจนเราตกใจอะค่ะ ถ้าใครนะคะมีเยื่อหุ้มกาแฟหรือว่า Silver Skin นะคะ ลองเอามาใช้ดูนะ แต่ว่าให้รดน้ำชุ่มๆหน่อยเนาะ เพื่อนๆดูสิ เห็นไหมคะ ใบเขาแข็งแรงมาก สีสดมากค่ะ จนเราแปลกใจว่า เอ๊ะ สรุปแล้วคือยังไงนะคะ เราใช้เวลาประมาณสองเดือนแล้วนะคะ ก็ค่อยๆสังเกตการเจริญเติบโตของเขา แล้วก็สีสันของเขานะคะ ความงามของเขานะคะ อาจจะเป็นว่าเพราะน้ำถึงอากาศดี อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ากลุ่มนี้นะคะ บอนสีตรงนี้เราใช้ Silver Skin หรือว่าเยื่อหุ้มกาแฟที่เขาคั่วแล้วที่ว่าหลุดออกมาจากเมล็ดกาแฟค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีก็ลองเอาไปใช้ดูนะ ทางฟาร์มคุณแม่เป่งก็ กำลังจะหามาทดลองเพิ่มนะคะ หรือถ้าใครใช้อยู่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วยเขียนคอมเมนต์มาหน่อย หรือว่าใครเคยใช้กับต้นไม้อะไร ช่วยเขียนไว้ใต้คลิปหน่อยนะคะ ว่าเอ๊ะใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็รอนะคะ เพื่อนๆคนไหนเคยใช้ Silver Skin หรือว่าเยื่อหุ้มกาแฟเอามาใช้กับต้นไม้ของเราบ้างนะคะ ช่วยเขียนมาบอกหน่อยนะคะ เราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหม ถ้าเป็นนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็จะหามาเยอะๆเลยค่ะ